ครับกลับในช่วงของโรงพักระวังภัยครับก่อนที่จะไปเรื่องของการแฮ็กข้อมูลในการโอนเงินทางอินเทอร์เน็ตนะครับอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานถ้าหากท่านผู้ชมชมรายการโรงพักระวังภัยจำกันได้นะครับมี
ครับ
ผู้เสียหายรายหนึ่งรายการสายตรวจระวังภัยครับคุณอังกูลช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มมีผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับโทรมายังรายการบอกว่า
ครับ
ขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่แล้วก็ไปจอดไว้หน้าบ้านเพื่อนช่วงเวลากลางวันนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปนอนเข้าไปนอนเสร็จออกมาอีกทีหนึ่งรถจักรยานยนต์โดนหายพอคุณอุชาติกับผมสอบถามว่าทำไมหายเขาบอกว่าพอดีผมเมาครับ
อ๋อ
ผมเมาเมาแล้วขับกลับบ้านไม่ไหวเลยไปนอนบ้านเพื่อนและช่วงที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่ไว้หน้าบ้านเนี่ยครับ
ครับ
ลืมกุญแจไว้ที่รถจักรยานยนต์
อ
พอตื่นืขึ้นมารถจักรยานยนต์หายพอหลังจากนั้นนะครับไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ
ม ครับ
ภาพวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้ว่าคนร้ายเป็นใคร
อืม
รู้ที่อยู่รู้นามสกุลรู้หน้าตาครบทุกอย่างแต่ตำรวจยังไม่จับกุมพอถามผู้เสียหายรายนี้บอกทำไมยังจับกุมไม่ได้ทางผู้เสียหายบอกว่าพอดีว่ารถคันนี้ได้ซื้อต่อมาจากเพื่อนที่อยู่บริษัท
ครับ อืม
บริษัทแห่งหนึ่งบริษัทรถยนต์แล้วตำรวจบอกว่าต้องไปเอาเอกสารจากบริษัทมายืนยันก่อนจึงสามารถติดตามจับกุมคนร้ายแปลกไหมคุณอังกูลผมยังงงเลย
ครับ อืม คือจริง ๆ แล้วเห็นการก่อเหตุแล้วเนี่ยน่าจะไปจับได้เลยใช่ไหมครับ?
ครับ รู้คนร้ายรู้ชื่อรู้อะไรทุกอย่างสุดแล้วแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนบ้างไปพูดคุยกับร้อยตำรวจเอกสำริดแสงอรุณนะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คดีที่มีชายคนหนึ่งเขาบอกเขาเมาแล้วก็ไปจอดรถไว้หน้าบ้านแล้วถูกขโมยครับผู้กองขโมยรถจักรยานยนต์ตรงนี้ครับ
คือครับใช่ครับคือ
เรื่องราวเป็นยังไงครับ
วิธีการอย่างนี้ครับก็คือ
ครับ
อ่าทางผู้เสียหายครับคือเขาเมานะฮะแล้วเขาเสียบกุญแจรถคาไว้ที่รถ
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็คนในละแวกนั้นนะฮะได้ขี่รถเอาไปเลยครับและมีภาพกล้องวงจรปิด
ครับ
อืม
ซึ่งครับ
คือรู้รู้เลยว่าเป็นใคร
คือครับครับ วิธีการคดีประประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ครับรู้
รู้ไหมครับว่ากล้องวงจรปิดสามารถจับได้ใช่ไหมครับว่าคนร้ายเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไง
อ่าคือภาพกล้องวงจรปิดนะฮะหลังจากที่แกมาแจ้งความกับผมเนี่ยเรามีภาพกล้องวงจรปิดอ่ะเราให้ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปเอาบันทึกภาพกล้องวงจรปิดมาได้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อืม ครับ
คือครับในขั้นตอนในในขั้นตอนของภาพของคนร้ายเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายสืบสวนของพระนครศรีอยุธยาแล้วครับ
ครับแต่ว่าผมสงสัยเมื่อวานผมคุยกับทางผู้เสียหายผู้เสียหายบอกว่า
อืม
ไปแจ้งความรู้ชื่อรู้
ที่อยู่
รู้ชื่อรู้ที่อยู่ของผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังจับกุมไม่ได้เพราะว่าอันนี้ผู้เสียหายบอกนะครับเพราะว่ารถคันนี้เขาซื้อมาจากต่อเพื่อนต่อมาจาก
ครับ
มา
เพื่อนบริษัทใช่ไหมฮะ
มัน อธิบายให้เข้าใจก่อนครับคือเดี๋ยวประชาชนจะไม่เข้าใจในคาดเคลื่อนใน
ครับ อืม
ครับ
การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับก็คืออย่างนี้ครับก็คือตามกฎหมายนะครับผู้ครอบครองรถเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายมาตรา
ครับ อืม
สองอนุสี่ตามวิทยานะครับก็คือในในขั้นตอนเราสอบปากคำนะครับแล้วก็ให้ชี้ภาพบันทึกและขอดภาพก็สามารถขอหมายจับต่อศาลได้ครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่ในส่วนที่เขาจะเป็นการซื้อซื้อต่อกี่ช่วงกี่อะไรเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องเอาเอกสารประจำวันเนี่ยไปติดต่อกับบริษัทไฟแนนซ์รถเพื่อ
อืม
ครับ
ครับ
มาประกอบคดีเพราะว่าเพราะกรรมสิทธิ์ไฟแนนซ์เป็นกรรมสิทธิ์ใหญ่กว่าครับ
ครับ
อ๋อ คือจริงๆ
แค่นั้นเองแต่ในส่วนเรื่องการออกหมายจับหรือการติดตามคนร้ายมันคนละภาคส่วนกันอยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
คือจับได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอ
ก็ก็ ก็คืออย่างนี้ครับก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าในทิศทางคดีนี้ปัญหาไม่แน่ไม่ไม่ไม่น่ามีเกี่ยวเรื่องเจ้าที่รัฐนะครับเพราะ
ขอใบอะไรมาก่อน
ครับ
ว่าเราก็เรียกให้ผู้เสียหายเขามายืนยันรูป
อืม
นะครับก็
ครับ
แต่
รูปมันไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าเราก็เรียกเขายืนยันรูปครั้งที่สองเขากำลังยืนยันให้กับฝ่ายสืบสวนนี่ฮะ
ครับ คือในส่วนของฝ่ายสืบสวนก็กำลังติดตามจับกุมคนร้ายราย
อืม
ข้อมูล
นี้อยู่
ครบข้อมูลมันมีครบหมดแล้วครับ
ครับ
ครับ
ข้อมูลมันมีครบอยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจในในประเด็นที่ว่าถ้าเกิดเราที่นาออกหมายจับไปแล้วเนี่ยแต่ยังไงเขาอาจเขาอาจจะมีปัญหากับคนที่เขาซื้อต่อมาฮะเพราะคนที่ซื้อต่อมาเนี่ยเขาไม่ยอมแจ้งให้ไฟแนนซ์ทราบ
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
ใน
อืม
ในแค่นั้นเองแต่แต่ในทางตำรวจเนี่ยเรื่องการที่ออกหมายจับเป็นคนละส่วนอยู่แล้ว
ครับคือคนร้ายเนี่ยยังไงก็ไม่รอดเงื้อมมือของกฎหมายแน่นอน
ครับ ยังไงก็
ครับครับ
ครับแต่ในส่วนของเอกสารในเรื่อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าในคดีนี้ผมได้นำเรียนผู้บัญชาให้ทราบแล้วครับ
ครับ แต่ในส่วนเอกสารเรื่องของการซื้อต่อจากเพื่อนหรือไฟแนนซ์ไงเขาก็หาเอกสารมาประกอบหลักฐานอีกทีหนึ่ง
อ๋อนั่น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 เขาเขาต้องไปไล่กันเองครับแต่ผมใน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 ฐานะตำรวจเราต้องแนะนำครับว่าควรต้องแจ้งเจ้าของกรรมสิทธิ์เขาทราบด้วย
อืม อืม
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเป็นเคสอื่นโดนขโมยรถจักรยานยนต์เหมือนกัน แต่ว่าพอดีว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของ อาจจะเป็นคุณพ่อ
อ่าของของไทยก็ได้ครับในที่เขาค่อยเป็นผู้ใช้สมมติว่าเราคุณเป็นของคุณพ่อนะฮะให้
อา
ครับ
ลูกใช้ให้ป้าพี่น้องน้าอาใช้
อืม
อา
คนที่เป็นผู้ครอบครองรถในขณะใช้เนี่ยก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้ครับ
อ๋อสามารถแจ้งความได้
ครับ
ครับ
เลยทันทีเหมือนกัน
ครับจะไม่มีการมาบ่ายเบี่ยงว่ามันมีหนังสือมอบอำนาจอะไรเงี้ยมันคนละเรื่องคนละภาคส่วนครับ
แล้ว ครับ
อืม ครับ
ทางผู้กองจะเตือน เตือนพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างระมัดระวังรถยังไงบ้างอะครับ
ก็ผมแนะนำว่าในจากอุทาหรณ์ครั้งนี้คือคดีนี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ถ้าเกิดเขาล็อกคอหรือมีการโปรเทคปกป้องในเบื้องต้นนะครับช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเนี่ยการที่คนร้ายจะเอาอ่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะเอายากหน่อยแต่ในคดีนี้นะครับความบกพร่องมันเกิดจากผู้เสียหายเองซึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งดื่มซึ่งซึ่งดื่มสุราแล้วก็เสียกุญแจคาที่รถเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
ครับอืม
อืม
มันมันมันทำให้การก่ออาชญากรรมมันเกิดขึ้นง่ายนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ใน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 ท้ายสุดแล้วก็มาสู่เป็นอย่างนี้ฮะนำสู่
อืม
ครับ
ปัญหาที่ไม่เข้าใจในวงการตำรวจเสียเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าทางคนร้ายเนี่ยอาจจะเอารถกลับมาคืน
ครับ
แล้วก็อ้างว่าเป็นการยืมไปเฉย ๆ อย่างงี้เนี่ยถือว่ายังมีความผิดอยู่ไหมครับ?
มันคงไม่ได้แล้วครับเพราะเพราะจากพฤติกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะมันคงยืมไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
อ่ามันมันมันเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยซึ่งซึ่งมองแล้วคนที่เอาไปกับกับทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่ญาติกันเลยพี่ไม่ใช่
ครับ อ๋อ
อืม
ญาติกันครับแล้วไม่ใช่กรณีถือวิสาสะด้วยครับ
ครับแต่ต
ครับ
เป็นการเอาเจตนาโดยโดยทุจริต
อืม
ทุจริตอยู่แล้วครับ
อืมครับ
ครับแต่ตอนนี้คือกำลังจะออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้อยู่นะครับ
ก็ก็ วันสองวันคงได้ครับเพราะว่าตอนนี้ทางสืบสวนเนี่ยเขาก็ปริ้นภาพเพราะภาพมันได้ไม่ค่อยชัดนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
เราให้การเป็นคนยืนยันนะฮะ
ครับ
อืม
นะฮะยืนยืนยืนยันตัวบุคคลภาพนะครับแล้วก็เราก็สอบปากคำเจ้าของรถที่ใช้เนี่ยประกอบ
ครับ
ครับแล้วเราก็นำเรียนขออนุญาตต่อศาลจังอ่าศาลศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คงไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็แค่นี้คงออกหมายจับได้ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ในส่วนเรื่องหนังสือมอบอำนาจหนังสืออะไรอ่ะทางคนที่ใช้รถเนี่ยเขาต้องแจ้งให้เจ้าของกรรมสิทธิ์ไฟแนนซ์อ่ะ
อืมรับทราบด้วย
เป็นคนทราบเลยครับพี่ทราบตามสัญญาตามสัญญาเช่าซื้อเขาฮะ
อืม ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ผู้กองครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ร้อยตำรวจเอกสำริดแสงอรุณ พนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ยืนยันชัดเจนว่าภาพวงจรปิดอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าทางฝ่ายสืบสวนเองตอนนี้คือพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานต่างๆ
ครับ
เพื่อที่จะขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้
ใช่ครับคือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีชาวบ้านหลายคนที่ไม่เข้าใจ
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของรถ จะไปแจ้ง
ครับ
แจ้งความจับได้ไหม อย่างนี้เนี่ยได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าของรถเท่านั้น
ครับ แต่ต้องไปแจ้งของเจ้าของรถตัวจริง ไปแจ้งของไฟแนนซ์ด้วยว่ารถถูกขโมยไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะครับว่ายังไงเนี่ยจะต้องจับกุมคนร้ายมาให้ได้แน่นอน
ครับ โอ้โหเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคุณ
ครับ
คุณอังกูล
โอ้โฮถ้าเกิดไม่เมาก็คงไม่โดนใช่ไหมครับ
คุณอังกูลระวังนะ ขับรถแล้วเกิดอาการเมาก็อย่าลืม
อืม
อย่าลืมเอากุญแจเข้าบ้านด้วยนะ
อ๋อผมไม่มีรถ ผมปกตินั่งรถเมล์อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้
<laughs> ครับอืม
ครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการเตือนภัยฮะ เรื่องการหลอกโอนเงิน
ครับ
คือมีการเรียกว่าแฮกเกอร์เนี่ยแหละ มีการแฮ็กเข้าไปในระบบนะฮะ แล้วก็มีการโอนเงินผ่านออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับ จนทำให้มีผู้เสียหายรายหนึ่งเนี่ยร้องเรียนเข้ามา
ครับ
บอกว่าสูญเงินไปประมาณ สี่แสน บาท ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมีการโอนเงินออกไปได้ยังไง
ครับ ทางผู้เสียหายรายนี้นะครับ ร้องเรียนมายังในทีมข่าวนะครับ บอกว่าตัวเองอ่ะคือปกติจะทำธุรกรรมทางการเงินทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วในการโอนเงินแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ใช่ฮะ
แต่ว่าในช่วงวันหนึ่งทางผู้เสียหายบอกว่าไปกดเงิน กดเงินมาเอ้าในสลิปบอกว่าเงินถูกถอนไป
อืม
สี่แสนกว่าบาท ตกใจเลยคุณอังกูลอยู่ๆเงินถูกถอนไปสี่แสน
โดยที่ตัวตัวเองไม่ได้เป็นคนถอนไปด้วย
ใช่
อยู่ดีๆมีคนถอนไปได้ไงไม่รู้โดยที่รหัสที่เคยใช้ในการ
ครับ
อ่า โอนเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ไม่มีใครที่รู้นอกจากตัวเขาแล้วก็ภรรยาของเขาซึ่งสอบถามภรรยาปุ๊บ
ครับ แต่ว่า
ภรรยาบอกว่าไม่ได้โอน
ครับ แต่เรื่องราวเป็นยังไงครับ
อืม
ต้องให้คุณรังสรรค์เล่าอย่างละเอียดเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านผู้ชมที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าต้องระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพนี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ
สวัสดีครับ คุณรังสรรค์ครับ
อ่า
ครับ คุณรังสรรค์จันทร์รังสีนะครับผู้เสียหายที่ร้องเรียนมายังทีมข่าวนะครับ
สายมีปัญหา ครับ
บอกว่าพอหลังจากทราบเรื่องว่าเงินถูกขโมยไป สี่แสนกว่าบาท พยายามที่จะหาต้นตอว่าเงินหายไปได้ยังไง
ครับ
สุดท้ายก็มาทราบคุณอังกูล มาทราบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ มีการปลอมแปลงสำเนาบัตรประชาชนของคุณรังสรรค์เอง
อืม
สำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ
รวมถึงไปเปิดบัญชีใหม่
มาเปิดบัญชีใหม่ด้วย
ชื่อของคุณรังสรรค์นะ แต่ แต่ว่าใช้ชื่อเป็นตำรวจ ดาบตำรวจ อ่ะ คุณรังสรรค์อยู่ในสาย
อืม
สวัสดีครับ คุณรังสรรค์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรังสรรค์ครับ
ครับ
คุณรังสรรค์ลองเล่าเหตุการณ์ที่คุณรังสรรค์สูญเงินไปสี่แสนนะครับ ว่าตกลงสูญเงินไปได้ยังไง ลอง ลองลำดับเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ เอ่อผมเมื่อบ่ายวันที่สองเนี่ย
ครับ
ผมผมไปกดตัง เอ ที เอ็ม นะครับ
อืม
ครับ
ปรากฏว่าพอยอดบัญชีออกมาเนี่ย เอ๊ะมันมันเงินหายไปจำนวนหนึ่งค่อนข้างมาก
ครับ
ครับ
ผมก็ตกใจครับ ผมก็รีบเอา book bank ผมมาไปอัพสมุดใหม่
อืม
ครับ
ที่สาขาที่ใกล้ที่สุดนะฮะปรากฏว่าทางสาขาบอกว่ามีการโอนเงินวันที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
อยู่ทั้งหมดสามยอด
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ยอดแรกเนี่ยสามแสนยอดที่สองยอดที่สามเนี่ยครั้งละห้าหมื่น
โอ้
ครับ
เขาบอกว่า
ก็รวมเป็น สี่แสนครับ
มีการ โอนเงินทางผ่านทาง internet banking
คือปกติคุณรังสรรค์ทำธุรกรรมทางการเงินทาง internet banking อยู่ไหมครับก่อนหน้านี้
ใช้อยู่ครับ ใช้เป็นปกติ
อืม
ใช้เป็นปกติ
อย่างงี้มัน มันเป็นไปได้ไหมฮะ ได้ไหมครับว่า อาจจะมีใครที่รู้รหัสผ่านของคุณรังสรรค์ แล้วก็เอาไปโอน อาจจะเป็นคนรู้จักอะไรแบบนี้
อืมยากครับเพราะว่าในในครอบครัวผมเองเนี่ย ยังไม่มีคนรู้เลยว่าผมใช้บัญชีไหนบ้าง
ครับ
ครับ
ยังไง
อืม
อืม
อะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือบัญชีที่ใช้เนี่ย บัญชีไหนที่ใช้ในระบบไอ ไอแบงกิ้ง
ครับ
แล้วก็ในการทำธุรกรรมทางการเงินทุกครั้งเนี่ย
ครับ
ผมจะทำทางที่เครื่องเอ่อ พี ซี ที่ที่ออฟฟิศเท่านั้นผมยังไม่
ครับ
อืม
เคยทำที่อื่นเลย แล้วก็ในออฟฟิศเนี่ย
อืม
ปกติการทำตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะเป็นภรรยาผมเท่านั้นที่ทำ
ครับ
อืม
เพราะเขาเป็นคนดูบัญชี
คือ
อืม
ผมทั้งหมด
คุณรังสรรค์นี่คืออยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาถูกไหมครับ
คือครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่พบว่าวันที่หนึ่งมีการโอนเงินออกไปแล้วทั้งหมดหลายแสนบาทแล้วหลังจากนั้นมาคุณรังสรรค์มีการตรวจสอบยังไงครับว่าผิดปกติว่าเราไม่ได้ทำแน่วันเราไม่ได้มีการทำธุรกรรมแน่วันที่หนึ่งสิงหาคมนะ
แฟนเราก็ไม่ได้ทำ อืม
ครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการการการขายเมล็ดกาแฟและเครื่องชงเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะมียอดลูกค้าเนี่ยเข้ามาทุกวันนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยจะอัพสมุดค่อนข้างเกือบทุกวันอยู่แล้วแต่พอดีว่าในวันที่หนึ่งเนี่ยผมมีการสอนกาแฟซึ่งสอนทั้งวันเลย
ครับ อืม
ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปอัพสมุด
ครับ
ครับ
พอวันที่สองเนี่ยผมก็เปิดเบิกเงินใช้ตามปกติ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยหายไปผมก็เลยเอ๊ะไปถามสาขาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามีการโอนเงิน
อืม
ผมก็เอ๊ะ
อืม
สาขานี่คือที่ถามนี่สาขาที่ไหนครับ
ผมไม่ได้โอนนะ เอ่อบัญชีผมเนี่ยจะเป็นไทยพาณิชย์สาขาถนนและถนนมิตรภาพนครราชสีมา
ครับ อ่าครับแล้วยังไง
ครับ
แต่สาขาแต่สาขาที่ผมไปแจ้งเนี่ยก็คือสาขาตำบลจอหอนครราชสีมา
ต่อครับ
ซึ่งมันอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพอพอเจอเหตุปุ๊บผมหาแบงค์ที่ใกล้ที่สุดไว้ก่อน
ครับ อืม หลังจากไปถามสาขาแล้วยังไงต่อครับ
ถามสาขาแล้วเขาก็อัพสมุดพออัพสมุดออกมาเนี่ยจะมีรหัส รายการอยู่ที่เขียนว่า เอ็กซ์ สอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ในวันที่หนึ่งมี เอ็กซ์ สอง ทั้งหมดอยู่สามบัญชี
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นการโอนทาง internet banking
อืม
ครับ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ทำทำธุรกรรมตรงนี้
อืม
เขาก็เลยตรวจสอบว่า
ครับ
เอ๊ะ งั้นมันไปมายังไง
ครับ
ทางแบงก์ก็เลยทำการตรวจสอบบัญชีผม
อืม
ก็พบว่ามีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยในชื่อผมอยู่สองบัญชี
ครับ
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 ซึ่ง
ปกติบัญชีนี้คือมีบัญชีเดียวที่คุณรังสรรค์เปิดไว้
ผม ใช่มีมีแค่บัญชีเดียวที่ผมเปิดในธนาคารนี้
เปิดไว้ที่นครราชสีมาถูกไหมครับ
อีกบัญชี อะไรนะใช่ใช่ที่นครราชสีมา
เปิดไว้ที่นครราชสีมาแล้วพอแบงก์ตรวจสอบอ้าวมีบัญชีโผล่บัญชีอยู่ที่ไหนยังไงครับ
เขาบอกว่ามีอยู่สองบัญชีผมก็บอกผมมีบัญชีเดียวทางแบงก์ก็เลยตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้วบัญชีเนี้ยเปิดเมื่อไหร่เขาบอกว่าเนี่ยคุณเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าผมผมก็บอกเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะบัญชีที่วันที่ยี่สิบเก้าที่เปิดเนี่ยเปิดที่สาขา Max Value ศรีนครินทร์
ครับในกรุงเทพ
อืม
ซึ่งใช่ซึ่งผมก็เปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ดูในมือถือผมว่าเนี่ยวันเวลาดังกล่าวผมอยู่โคราช
อืม ครับ
ครับ
ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่โคราชเพราะ